สาธุ สาธุ พ่อปู่ขา วันนี้ลูกจะตรวจสุขภาพแบบสับแบบชุดใหญ่ ขอให้กุศลที่ลูกได้งดกินหมูกระทะสองวัน งดเหล้าหนึ่งวัน กินผักหนึ่งวัน ขอให้ผลตรวจสุขภาพออกมาดีด้วยเถอะค่ะ พ่อปู่ขา สาธุ สวัสดีค่ะหมอ
สวัสดีครับ จากผลตรวจรอบนี้นะครับ เทียบกับรอบที่แล้วนะครับ คอเลสเตอรอล สามร้อย ไตรกลีเซอไรด์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แอล ดี แอล หนึ่งร้อยหกสิบ กว่า ค่าตับค่าไตเนี่ยสูงหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ดีเลยเหรอหมอ
ไม่ดีเลยครับ
โอ้ยไอเราก็ว้าวุ่น พ่อปู่ไม่ช่วยอะไรเราเลย
แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามที่ผมบอกเลยใช่ไหมครับ
ก็มันยากค่ะหมอ ที่หมอพูดมารัวๆอย่างเงี้ยเอาจริงนะ ไม่เข้าใจแล้วก็จำไม่ได้ด้วยหมอ
คุณนี่สายมูใช่ไหมเนี่ย เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวหมออธิบายให้เข้าใจง่ายๆ งั้นเดี๋ยวหมอขออธิบายเป็นกราฟชีวิตกราฟสุขภาพแบบนี้แล้วกันครับ จากพื้นดวงเนี่ยรอบเอว เก้าสิบ พื้นชะตามีโรคอ้วนเป็นเจ้ากรรมนายเวร ดาวความดันตัวบน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวล่าง หนึ่งร้อย ดวงชะตาเป็นอริกับสุขภาพ ความดันสูงแน่นอน คุณพระ ดาวเบาหวาน สองร้อย เล็งที่ขาอาจต้องตัด ดีไม่ดีตาบอด อันนี้ตัวตึงเลยเนี่ย ดาวไขมัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เล็งซ้ำที่หลอดเลือดสมอง เตรียมปากเบี้ยวมีโอกาสติดเตียง อันนี้หนักสุดเลยดาวสโตรกอยู่ที่ สามสิบแปด มีโอกาสเส้นเลือดในสมองแตก ภาพรวมเลยนะ หมอขอทำนายแบบฉีกธงลงมากระทืบทิ้ง คุณมีเกณฑ์โรคภัยรุมเร้า เสียทรัพย์ และนอนติดเตียงแน่นอน
มันต้องอย่างนี้สิหมอ ถ้าอธิบายอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็เข้าใจแล้วก็จำได้แล้ว แม่นเยี่ยม
งั้นหมอขอมอบกราฟชีวิตกราฟสุขภาพนี้ไว้ให้ทุกคนได้ไปเช็คดวงกันนะครับ รับรองแม่นปังแน่นอน แล้วอย่าลืมไปแก้กรรมตามคำแนะนำในกราฟชีวิตกราฟสุขภาพนี้ด้วยนะครับผมวอกแวกเหรอ
อืมนิดนึงตามัน
ใช่ อาจารย์พูดแล้วอาจารย์เนี่ย
เริ่มอลุ่มเจาะ
เอออารมณ์เจาะแล้วอะอ่ะ
<laughs> หนุ่มจ้า
สามสองหนึ่ง
แล้วอย่าลืมไปแก้กรรมตามคำแนะนำในกราฟด้วยนะครับ
ดีครับ แต่ว่ากล้องไม่โฟกัสเอาใหม่ครับ